บรรดาผู้ที่เต็มใจต่อสู้กับอคติเชิงลบได้รับรางวัลมากมาย ขณะที่บริษัทเล็กๆเหล่านี้หาผลประโยชน์เพื่อที่จะสร้างตลาดให้มีขนาดใหญ่ขึ้น ส่วนใหญ่ก็จะถูกกลืนโดยบริษัทที่ขนาดใหญ่กว่า และบริษัทที่ไม่ขึ้นกับใครก็จะตกอยู่ในวันที่ชั่วร้าย Data Point กำลังมองหาบ้าน เพราะตัวคูณกำลังตกลง โมโตโรล่าเพิ่งเข้าซื้อกิจการโฟเฟตซึ่งสูญเสียแม้กระทั่งเสื้อที่ใส่อยู่ หากในตอนแรกการวิเคราะห์ข่าวของตลาดเป็นไปในทางเชิงบวกมากกว่านี้ อาจเป็นไปได้ว่าบริษัทเล็กๆที่เพิ่งเริ่มก่อตั้งเหล่านี้บางราย อาจเติบโตเร็วพอที่จะอยู่รอดได้ เช่นเดียวกับคลื่นลูกแรกซึ่งเป็นผู้ผลิตไมโครคอมพิวเตอร์เริ่มวางไข่บริษัทที่มั่นคง 2-3 แห่ง เช่น อุปกรณ์ดิจิตอลและ Data General อคติเชิงลบของช่วงปี 1975 ถึง 1976 ได้นำทางไปสู่ความสุดขั้วในทางตรงกันข้าม ได้พบความรุ่งเรืองของเงินทุนจนถึงปลายไตรมาส 2 ของปี 1983 ลำดับของเหตุการณ์ไม่ชัดเจนเท่าในกรณีของลีอิด แต่นั่นเป็นเพียงเพราะเทคโนโลยีชั้นสูงไม่ได้เป็นอุตสาหกรรมที่เป็นเนื้อเดียวกัน สามารถสังเกตปฏิกิริยาสะท้อนกลับระหว่างราคาหุ้นและอคติที่มีอยู่ และปัจจัยพื้นฐานได้เช่นเดียวกัน แต่จำเป็นต้องมีความรู้เฉพาะเจาะจงมากกว่านี้ในการติดตามเหตุการณ์ การหาเงินร่วมลงทุนทำได้ง่าย และเงื่อนไขที่น่าดึงดูดทำให้เกิดการลงทุนใหม่ๆเพิ่มขึ้น บริษัทใหม่ทุกแห่งจำเป็นต้องมีอุปกรณ์เช่นเดียวกับสินค้าคงคลัง ดังนั้นผู้ผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์จึงมีความสุขกับความเจริญรุ่งเรือง และผู้ผลิตผลิตภัณฑ์และส่วนประกอบก็เช่นกัน อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เป็นลูกค้ารายใหญ่ของผลิตภัณฑ์ของตนเอง ดังนั้นการบูมจึงเป็นการเสริมความแข็งแกร่งในตัวเอง แต่การขยายตัวของบริษัททำให้การแข่งขันรุนแรงขึ้น ผู้นำในอุตสาหกรรมสูญเสียตำแหน่งทางการตลาดเนื่องจากมีการแนะนำผลิตภัณฑ์รุ่นใหม่ เนื่องจากบุคคลที่รับผิดชอบในการพัฒนาผลิตภัณฑ์เหล่านี้ออกจากบริษัทและตั้งบริษัทใหม่ แทนที่จะเป็นบริษัทที่เติบโตตามอุตสาหกรรมของตัวเอง อุตสาหกรรมกลับเติบโตขึ้นโดยการเพิ่มจำนวนของบริษัท นักลงทุนที่ไม่ตระหนักถึงแนวโน้มนี้ เป็นผลให้หุ้นเทคโนโลยีทั่วไปและปัญหาใหม่โดยเฉพาะอย่างยิ่ง มันมีมูลค่าสูงเกินไปอย่างมาก ปัญหาใหม่บูมถึงจุดสุดยอดในไตรมาสที่ 2 ของปี 1983 เมื่อราคาเริ่มลดลง สินค้าที่ขายได้น้อยลง และในที่สุดผู้ร่วมทุนก็เริ่มกล้าเสี่ยงน้อยลง เนื่องจากมีการก่อตั้งบริษัทน้อยลง และบริษัทที่มีอยู่ใช้เงินจนหมด ตลาดสำหรับผลิตภัณฑ์เทคโนโลยีจึงอ่อนตัวลง การแข่งขันรุนแรงขึ้น และอัตรากำไรลดลง กระบวนการเริ่มกินตัวเอง และจุดต่ำสุดก็ยังไม่เกิดขึ้น การรุ่งเรืองของเงินทุนไม่ใช่สาเหตุเดียวของการสั่นคลอนที่ตามมา ค่าเงินดอลลาร์ที่แข็งขึ้น และการแข่งขันที่เพิ่มขึ้นของประเทศญี่ปุ่นก็มีส่วนสำคัญไม่น้อย แต่เห็นได้ชัดว่าราคาหุ้นมีผลกระทบต่อปัจจัยพื้นฐานทั้งสองทางนี้ สิ่งที่แตกต่างระหว่างการควบรวมกิจการบริษัทและเหตุการณ์ลีอิดกับการเติบโตของบริษัทร่วมทุนก็คือ ในสองกรณีแรก แนวโน้มพื้นฐานขึ้นอยู่กับการแสวงหาผลประโยชน์จากอคติของนักลงทุน ในขณะที่กรณีที่3ไม่ใช่ ในกรณีของการควบรวมบริษัท แนวคิดคือการซื้อบริษัทอื่นด้วยกระดาษที่เป่าลม ในกรณีของลีอิดแนวคิดคือการใช้ประโยชน์จากทุน แนวคิดที่อยู่เบื้องหลังของผลิตภัณฑ์เทคโนโลยีรุ่นล่าสุดไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับตลาดหุ้น เพื่อทำความเข้าใจการขึ้นขึ้นลงลงของหุ้นเทคโนโลยี เราต้องรู้บางอย่างเกี่ยวกับแนวโน้มพื้นฐานของเทคโนโลยี ในกรณีของกลุ่มบริษัทและลีอิดเราจำเป็นต้องรู้อย่างอื่นมากกว่าทฤษฎี reflextivity อย่างไรก็ตาม สิ่งสำคัญคือ ต้องตระหนักว่าการรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับแนวโน้มพื้นฐานในเทคโนโลยีนั้นไม่เพียงพอที่จะอธิบายการขึ้นและลงของหุ้นเทคโนโลยี ปฏิกิริยาสะท้อนกลับระหว่างแนวโน้มพื้นฐานและอคติที่มีอยู่ และราคาหุ้นก็จำเป็นที่จะต้องเข้าใจด้วย การรวมความเข้าใจทั้งสองแบบเข้าด้วยกันเป็นเรื่องยากมาก ผู้ที่ต้องการคุ้นเคยกับเทคโนโลยีต้องติดตามอุตสาหกรรมอย่างใกล้ชิดและต่อเนื่อง ผู้ที่ต้องการหาผลประโยชน์จากความแตกต่างระหว่างการรับรู้ของผู้คนในตลาดและความเป็นจริงต้องย้ายจากกลุ่มหนึ่งไปอีกกลุ่มหนึ่ง ผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีส่วนใหญ่เพิกเฉยต่อการสะท้อนกลับ และมีแนวโน้มที่จะลงทุนอย่างเต็มที่ตลอดเวลา ความนิยมและอิทธิพลของพวกเขาค่อยๆเสื่อมถอยลงในลักษณะสะท้อนกลับ หลังจากที่หุ้นกลุ่มเทคโนโลยีตกต่ำลง ดูเหมือนว่านักวิเคราะห์รุ่นใหม่จะเกิดขึ้น ซึ่งอ่อนไหวมากเกินไปต่อความสำคัญของการรับรู้ของนักลงทุน หลังจากนั้นจะเกิดเวลาที่เหมาะสม และอาจทำกำไรได้อีกครั้งในการเทรดตรงข้ามกับอคติที่มีอยู่ และเริ่มลงทุนในหุ้นเทคโนโลยีบนพื้นฐานของกิจการ ผมมักมีปัญหามากมายในการลงทุนในหุ้นเทคโนโลยี เนื่องจากความรู้เฉพาะทางที่จำเป็น ในที่สุดผมก็ได้รับข้อมูลเชิงลึกที่ดีเกี่ยวกับอุตสาหกรรมคอมพิวเตอร์ในช่วงปี 1975 ถึงปี 1976 และได้ทำกำไรจากอคติเชิงลบที่มีอยู่ ผมถือโพสิชันของผมต่อไปอีก 2-3 ปี หลังจากนั้นผมก็ขายพวกมันทั้งหมดออกไป และไม่ได้ครอบครองอุตสาหกรรมนี้ ในปีค.ศ. 1981 ผมได้ทำผิดพลาดในการที่ไม่ได้เข้าร่วมลงทุนในกองทุนที่บริหารงานโดยนายทุนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในยุคนั้น โดยเชื่อว่าความรุ่งเรืองนั้นคงอยู่ได้ไม่นาน พอที่จะทำให้นักลงทุนออกไปได้ทันเวลา ในกรณีนี้ ผมได้รับอิทธิพลจากความวิตกเกี่ยวกับภาพใหญ่อย่างไม่ต้องสงสัย ไม่ว่าในกรณีใด นักลงทุนของเขาได้รับผลกำไรที่ดีในปี 1983 เมื่อถึงเวลานั้น ผมก็ขาดการติดต่อกับหุ้นเทคโนโลยีโดยสิ้นเชิง และความเฟื่องฟูก็ผ่านพ้นไป แม้แต่เหตุการณ์การควบรวมบริษัทและลีอิตก็ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะตัวมันเองเลย เหตุการณ์ภายนอกอย่างเช่น ระดับของกิจกรรมทางเศรษฐกิจ นโยบาย หรือเหตุการณ์เฉพาะวงเล็บ เช่นความพยายามเข้าซื้อธนาคารเคมี มีบทบาทสำคัญต่อการรุ่งเรืองของเหตุการณ์การควบรวมบริษัท เหตุการณ์ภายนอกจึงมีอิทธิพลมากกว่า ขณะนี้เรากำลังอยู่ท่ามกลางวงจรเสริมกำลังและทำลายตัวเองอีกวงจรหนึ่ง ที่จะบันทึกลงไปในประวัติศาสตร์ว่าเป็นการควบรวมของกิจการในทศวรรษ 1980 แทนที่สาเหตุจะเป็นกระดาษที่พองตัว แต่กลับกลายเป็นเงินสดที่ทำหน้าที่เป็นสกุลเงิน ขนาดของการทำธุรกรรมทำให้กลุ่มบริษัทเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว การควบรวมกิจการเป็นแค่ส่วนหนึ่งในละครประวัติศาสตร์ที่กำลังดำเนินอยู่ ซึ่งแตกแขนงออกไปไกลมากกว่าตลาดหุ้นและเกี่ยวข้องกับการเมือง อัตราแลกเปลี่ยน นโยบายการเงินและการคลัง นิสัยใจคอของการเก็บภาษี การย้ายทุนระหว่างประเทศ และการพัฒนาอื่นๆอีกมากมาย ผมจะพยายามเปิดเผยละครประวัติศาสตร์ที่กำลังดำเนินอยู่ แต่นั่นไม่ง่ายเท่ากับการวิเคราะห์ลำดับเหตุการณ์รุ่งเรืองและล่มสลาย ภาพที่ใหญ่ขึ้นเต็มไปด้วยปฏิกิริยาสะท้อนกลับ และการไม่สะท้อนในแนวโน้มพื้นฐาน เราต้องการแบบจำลองที่ซับซ้อนมากขึ้น ซึ่งช่วยให้สามารถเปลี่ยนจากลำดับการรุ่งเรืองและล่มสลายไปอีกขั้นหนึ่ง และช่วยให้จัดการกับปฏิกิริยาสะท้อนกลับที่มีอยู่มากมายพร้อมกันได้ ก่อนที่ผมจะลงมือทำโครงการที่ทะเยอทะยานแบบนี้ ผมต้องตรวจสอบลักษณะตลาดอื่นที่มีวัฏจักรความชั่วร้ายและอ่อนโยน นั่นก็คือตลาดค่าเงิน เอาล่ะครับ วันนี้ก็จบแล้วสำหรับบทที่ 2 ทฤษฎี reflextivity กับตลาดหุ้น เริ่มแรกมา จอร์จ โซลอสมองว่าตลาดหุ้นเหมือนกับทฤษฎีการแข่งขันที่สมบูรณ์ แต่ไม่สามารถหาจุดสมดุลได้ และชี้ให้เห็นว่าราคาหุ้นผันผวนไปมาตลอดเวลา ดังนั้นทฤษฎีการแข่งขันที่สมบูรณ์จึงไม่สามารถทำให้เกิดจุดสมดุลได้ ต่อมาเขาได้จำแนกทฤษฎีที่กำหนดราคาหุ้นเป็น2หลักใหญ่ๆ นั่นคือเทคนิคอลและปัจจัยพื้นฐาน เขาข้ามหัวข้อเทคนิคอลไป เพราะว่าเขามองว่ามันก็แค่อาศัยความน่าจะเป็นที่ใช้ข้อมูลราคาในอดีตในการทำนายราคาในอนาคต จึงไม่มีอะไรน่าสนใจ แต่เขาเจาะจงไปที่การวิเคราะห์พื้นฐาน ซึ่งมักจะใช้ทฤษฎีสมดุลยภาพเป็นแกนหลัก นั่นคือราคาหุ้นจะต้องวิ่งเข้าสู่จุดสมดุลหรือราคาที่แท้จริง และนักลงทุนที่ใช้การวิเคราะห์พื้นฐาน ก็มักจะวิเคราะห์จุดสมดุลของราคาหุ้นแต่ละตัว เพื่อทำการเข้าซื้อและขาย แต่เขามองว่ายังมีปัจจัยอื่นๆอีกมากมาย เช่น การควบรวมกิจการ และข่าวสารต่างๆ ทั้งที่เปิดเผยแล้วและยังไม่เปิดเผยต่อสาธารณะ ที่ไม่ใช่งบการเงินเพียงอย่างเดียว ซึ่งก็มีส่วนสำคัญเหมือนกันกับการเปลี่ยนแปลงราคาหุ้น และน่าแปลกใจมากที่ผู้วิเคราะห์พื้นฐานนั้นพร้อมที่จะละเลยและไม่สนใจพวกมัน และราคาหุ้นถ้าพุ่งสูงขึ้นไป โดยที่พวกวิเคราะห์พื้นฐานนั้นไม่เข้าใจ พวกเขาจะอ้างทฤษฎีตลาดถูกต้องเสมอ นั่นก็คือ อนาคตจะเผยสิ่งที่เป็นเหตุผลในการขึ้นของราคาหุ้นเอง จอร์จ โซลอสเชื่อว่าเป็นที่อคติในการชี้นำราคาหุ้นครับ โดยอคติแบ่งเป็น2แบบ คืออคติเชิงบวกและอคติเชิงลบ และได้ยกตัวอย่างเหตุการณ์ 3 เหตุการณ์ เพื่ออธิบายเรื่องนี้ครับ นั่นก็คือ 1. เหตุการณ์การควบรวมกิจการ 2. เหตุการณ์กองทุนทรัสต์ และ 3. หุ้นเทคโนโลยี ซึ่งมีการอธิบายเกี่ยวกับการทำงานของอคติทั้งสองทางครับ